เสาอากาศ สายกาดหลุดหลวม แข้งแตกว่าเลย <laughs> มันแตกว่าเลยนะครับ ไอ ซี สอง จี เนาะ จะมีน็อตอยู่ด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก น็อต หก น็อตแล้วเรียบร้อยเอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้เลื่อนลงมาปุ๊บก็จะเปิดออกมาได้ นี่เห็นไหมนี่น็อตอยู่นี่ น็อตอยู่นี่ตามที่กล่าวเลย นี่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  นี่ตัวนี้ก็สำคัญ คิดว่าว่ะ <laughs> คิดว่า โอ้ยออกยากอยู่ด้วยพี่น้อง เนี่ยเห็นไหมออกยากมากเลยโอ้ป้าดเหรอ ธรรมดาได้เลย ผู้ใดมาเนาะบาดโอ้ย เพื่อนมานะครับ <laughs> ไม่มีอะไรทำก็มาหาช่างวิทย์นี่แหละโอ้ยข่อยละเมื่อยเว้ยมาหาข่อย มันกรีดนะอย่ามาแล้วมันกรีด โอ้โหอะไรวะเนี่ยอืม มันแตกแล้วมันแตกโอ้ยเอากาวติดไว้แล้วถอดออกไม่ได้เนี่ยเนี่ยโอ้นี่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 ป๊าดนี่ดิโอ้ยง่ายเลยทีนี้มันแตกดิเห็นไหมโอ้มันแตกนี่เลยครับแต่ว่ามันแตกเอ้าแบตเบิดละ เนี่ยเนี่ยมันแตกนี่เห็นไหมครับ โอ้จุดบัตรกีแล้วก็บัตรกีที่เดิมมันนี่แหละโอ้ยเห็นเขาทำมาเนี่ย เออแต่ว่ามันมันจะมีมันอาจจะหลุดอยู่ตรงขั้วเขี้ยวมันด้วยนะครับ ขั้วตรงนั้นนะ จะทำยังไงล่ะทีเนี้ย โอ้มันจะทำได้ไงก็ติดกาวแล้วมันจะถอดได้ไงเนี่ย ถอดไม่ได้แล้วแบบนี้ตอนนี้พยายามหลีกเลี่ยงการถอดนะสำหรับตัวผมเองเนี่ย เพราะสายแพรมันอยู่นานแล้วมันแตก นะครับ นี่ไม่อะไรมากเลยครับนะ บางคนบอกว่าโอ้การซ่อมวิทยุแบบนี้ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่มันสุดยอดนะ มีดอก เครื่องวัดความถี่เท่านั้นแหละพี่น้อง ไม่ไปมีอะไรกันเยอะแยะไปซื้อมาสามแสนสี่แสน มาซ่อมงานสองสามร้อยไม่คุ้มค่าผม เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยแกะโอ้ยได้ไว้ได้ได้นะครับ ถ้าจะเอาเป็นกิจลักษณะจริงๆเครื่องมือก็แพงนะพวกนี้ Frequency Counter Frequency Analyzer อะไรพวกนั้นนะ นะครับ เออ พวกวัตต์มิเตอร์พวกอะไรพวกนั้นโอ้แพงครับแพง แต่สำหรับผมไม่ต้องนะ นี่ก็ของตำรวจสถานีอยู่ใกล้ๆเนี่ย <laughs> อันนี้ก็สของสปป นะครับ <laughs> ก็พูดจากชั้นล่างขึ้นไปด้านบนเนี่ย ท่านก็คงไม่พูดอะไรมากหรอก เนี่ยมันจะแตกตรงนี้ครับเห็นไหมครับนี่นี่นี่มันขาดด้วยเห็นไหมนี่เห็นไหมเนี่ย นี่ดูดินะครับนี่แกะออกมาแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหมโอ้ยเนี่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 ยตรงนี้ ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเนี่ยต่อเข้าไปโอ้ยตัวนี้มันมันเนี่ยเห็นไหมผมก็จะบัดกีเข้าไปตรงเดิมมาเนี่ยนะ บัดกีเข้าไปตรงนี้แล้วก็เอากาวอีบ็อกซี่อุดหน่อยนึง หาโครงตัวนี้ใส่ก็คงไม่ต้องแล้วมั้งคงไม่ต้องไปทำขนาดนั้นนะครับ โอ้ยพี่หยังเลยนี่เพราะมันกันก็วิยูท่านิ่นแหละพี่น้องเอ้ยบางคนนะครับเห็นโอ้โหยืดคอยตรงนี้โอ้โหทำไมมันยืดตรงนี้นะมันไม่ได้นะอย่างนั้นอย่างนี้โอ้วุ่นวายหมดเลยนะครับไอ้แค่ยืดคอยเนี่ย <laughs> คากเลย ไม่ต้องไม่ต้องเอาแค่นี้ก็พอนะครับ <laughs> คากไหลนะ กระดอกกระเดือบางทีมันไม่มีอะไรมากพอมันไม่มีอะไรมากแล้วก็ทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่พอได้โสกันในกลุ่ม เฟซบุ๊ก เฉยๆนะครับเนี่ยต่ออย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้ยังไงเขาต่อมาอยู่เนี่ย <laughs> ช่างวิทย์จะบัดกี้เข้าไปอย่างนี้ไม่ได้นะมันต้องเชื่อมต่ออะไรมันนี่ไงเขาก็ทำมาอยู่เนี่ยเขาก็ทำไป มันจะไปเฮ็ดเรื่องหน่อยมันเป็นเรื่องใหญ่พี่น้องเอ้ยบางสิ่งบางอย่างก็ได้ แบบเรายกมือสวัสดีกันเห็นไหมสวัสดีครับสวัสดีครับครับ ไม่ได้นะมันต้องตั้งใจโอ้วุ่นวายหมดนะครับ ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆผมพูดจริงงาน Electronic อันนี้มันอะไรวิทยุสื่อสารมันก็ไม่ได้ต่างกันจาก ไอ้ เครื่องใช้ Electronic ทั่วไปหรอกนะครับเพียงแต่มันประประกอบมาเป็นวิทยุสื่อสารเฉยๆเรียนแล้ว ยากหลายเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แบบเดียวกันก็ปิ้งปลาน่ะ ปิ้งปลา แต่ปิ้งปลานิลนะครับปิ้งทั้งตัวเรียกปลาเผานะโอ้ย ปิ้งปลาเรียกว่าวิเลีย อ่ะเดี๋ยวผมบัดกีก่อนโอ้มันต้องเออนี่ก็อยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวอีบ็อกซี่มาอุดข้างในด้วยนะครับ ตัวนี้ นั่นแน่แน่อะไรทีนี้ เนี่ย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  เครื่องวัดกำลังส่งผมก็ไม่ต้องแล้วไม้กางเขนผมใส่เข้าไปไฟหุงวาวๆออกมาใช้ได้คือเก่าเลยไม่มีอะไรมาก มันบ่มีหยังได้ยังนี่ไปเฮ็ดให้มันอันนี้ซื่อๆได้ยังนี่ อืม ไม่มีอะไร เนี่ยมันแตกก็บัดกีเข้าไปตามเก่าเขาเนี่ย กวนไม่ไปก็ไล่ๆมานี่เขาทำมาเงี้ย แค่นั้นเนี่ยพี่น้องเนาะอู้ อยากซื่อๆเหตุการณ์ต่อไปนะครับผมก็คงจะต้องรอให้อีบ็อกซี่มันแห้งก่อนนะ ผมอาจจะต้องเอาไป ผึ่งลมหน่อยแต่ว่าตากแดดไม่ค่อยดีนะเพื่อนไม่ค่อยดี ครับประมาณนั้นแหละนะครับเพื่อนๆครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่อนครับมันก็ มันก็อาจจะไม่มีอะไรมากมายนะเพื่อนในงาน Electronic นะ อืมใช่ไหมใช่ไหมแต่ว่าเขาสร้างภูมิคุ้มกัน อืมช่างสมัยเก่าเนี่ยเขาจะสร้างภูมิคุ้มกันว่ามันเป็นงานที่มันลำบากมันยากมันเย็นมากมาย หาเรียนที่ไหนก็ไม่ได้ ไม่มีใครเผยแผ่ความรู้ก็มีแต่หนังสือตำรับตำรา เราต้องไปหาเรียนหารู้แต่ทีนี้บางตำรามันก็ไม่ไม่ไม่มีนะบางอย่างบางบางแนวไม่มี เพราะอะไรครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เขียนหนังสือออกมาเนี่ย มันจะต้องไปเรียบเรียงอักษรนะ ใช้สัญลักษณ์แทนเสียง เข้าไปเป็นลายลักษณ์อักษรออกมาอ้างวิชาการอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วทีนี้ก็ต้องมีสำนักพิมพ์ทำปกสีสวยๆอะไรออกมาโอ้ยกว่าจะได้ขายนะครับแต่ทุกวันมี YouTube นะ ช่างวิทย์มาถึงแล้วเปิด YouTube ขึ้นมานะเพื่อน ว้าวแวะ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 นี่ทำภาพไม่เห็นด้วยนี่รอกาวแห้งอีบ็อกซี่ นะครับอีบ็อกซี่สามารถที่จะแห้งเร็วได้นะสามสิบนาทีแห้งนะครับแต่ว่ามันจะไม่แข็งตัวนะยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อมาแข็งเป๊กว่าเป็นหินพี่น้องเอ้ยนะครับ ถ่ายทอดความรู้ออกไปเพราะว่าช่างเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วอยู่ในช่วงของการปล่อยของใกล้จะถึงพันคลิปวิดีโอแล้วผมก็ได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะทำต่อหรือจะหยุด แล้วแต่เลยนะครับเพื่อนๆก็คงจะได้ดูแล้วนะครับไม่มีอะไรที่ยากเกินความตั้งใจของเรานะครับมันเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ <laughs> เป็นสันเนี่ยพี่น้องสร้างอาชีพขึ้นมานะครับ ชอบด้านไหนดูนะครับเพื่อนๆอืมสร้างอาชีพขึ้นมาเดี๋ยวมีอาชีพมีอะไรก็เอาไปทำงานรับจ้างไป ตามสภาพนะครับแตกแล้วก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆ นี่ก็แน่นแล้วไม่เป็นไรละ ติดกาวแล้วก็เชื่อมแล้วก็โอเคละนะครับ <laughs> มันมีแค่นี้แหละนะครับ เอ้ยช่างวิทย์คือเก่งแต่ว่า เก่งจังไดแต่แต่เอาใส่นี่ก็ยังเอาใส่บ่ได้อยู่พี่น้อง อ้าว ครับ อืมปาร์ตเอ็ดข้าง ผมก็คงจะไม่ได้ไปทำนะเนาะตรงเอ็ดค้างเนี่ย นะครับมันเป็นแค่ นี้ละ ลองทำดูนะครับเพื่อนๆบางทีมันก็ บางอย่างบางที เราก็ไม่เข้าใจมันไปไม่ถึงมันก็เป็นยากไปนะครับเพื่อนนะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อนๆ สำหรับผู้ใดที่ชอบงาน Electronic นะครับแต่สำหรับไอ้ตัวนี้ผมทำเล่นๆไป เฉยๆว่ามันก็ทำได้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็คงจะไม่มีใครเอาไปเป็นแนวทางในการซ่อมสักเท่าไหร่หรอก ส่วนมากก็จะเป็นงานทีวีงานเครื่องเสียงอะไรพวกนั้นนะครับสำหรับ เอฟ ซี ช่างวิทย์นะครับ สำหรับตัวนี้ก็ทำเล่นไป คุยเล่นไปซื่อๆนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ก็คงจะจากไปนะครับสวัสดีครับ